สวัสดีจ้า มื้อนี้อีมาแนะนำวิธีเฮ็ดอาหารลดหุ่นเด้อ มันเป็นยำเห็ดเข็มทอง ใส่วุ้นเส้น ใส่หมูยอ เฮาก็กินแบบนี้แหละ พอกินเป็นมื้อ เป็นมื้อกลางวัน ให้หุ่นเฮาแบบลดลงจากคนที่เคยกินหลายๆ ให้ท้องเฮาอีได้อิ่ม เฮาอีบ่ได้หิว บ่ได้หิวดุ บ่ได้หิวบ่อย เฮาก็อีต้มเห็ดเข็มทองลงไป พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ ก็อีต้มเห็ดเข็มทองลงไป ให้มันเละๆ จักหน่อย จะเละเหรอ ให้มันเป็นสุกอะ พอเฮากินไปแล้วรู้สึกว่ามันสุกอะ เห็ดเข็มทอง แล้วพอเสร็จเฮาก็ใส่หมูยอ เฮาก็เอาหมูยอลงไปต้มเลย เอาไปต้มนำกันนั่นแหละ ต้มได้ให้มันเข้าที่เข้าทางจักหน่อยนึง พอมัน เฮาก็ต้ม คนๆๆ คนให้มันเข้าที่เด้อ คนให้มันแบบ ให้รู้ว่า เออ อันนี้มันสุกแล้ว พอสุกแล้วเฮาจั่งอีเอาวุ้นเส้นมาใส่บัดทีเนี้ย วุ้นเส้น เห็นบ่ วุ้นเส้น เฮาก็เอาวุ้นเส้นลงไปต้มนำเที่ยเดียวเลย เฮาบ่ต้องไปเสียเวลาต้มหลายเที่ย ต้มรวมกันไปเบิดเลย ต้มแล้วก็พอวุ้นเส้น เฮาก็รอต้ม ช่วงที่เฮารอต้มวุ้นเส้นให้มันเละ เฮาก็มาหั่นพริก หั่นพริก หั่นกระเทียม หั่นต้นหอม เพราะเฮาจะเอาไปใส่ในการปรุงเครื่อง ปรุงเครื่อง ปรุงรสชาติ ให้มันได้รสชาติของยำ ให้มันรสชาติของยำวุ้นเส้น เฮาก็หั่นพริก หั่นกระเทียมเสร็จ พออันนี้ พอมันได้เข้าที่ พอเฮาหั่นเสร็จได้ที่ เฮาก็เอาที่เฮาต้มไว้อะ มาสลิดน้ำ ใส่ตะแกรง ใส่ตะแกรงเสร็จ ทิ้งไว้จักหน่อยนึง ทีนี้เฮาก็คนเลย อันพริกกับกระเทียม เอามาผสมใส่กัน เฮาก็เอาอันนี้ เฮาเอาที่ต้มไว้ใส่ไปก่อน แล้วก็พริก หอม กระเทียม น้ำปลา น้ำตาล เฮาก็ใส่ลงไป อันเนี้ยเฮาก็คน คน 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 คนให้มันได้รสชาติ ชิมให้มันได้รสชาติ ชิมน้ำจิ้มให้มันรสชาติ พอเสร็จเฮาก็ไปคลุกเคล้าให้มันโอเค พอหลังจากเฮาคลุกเคล้าเสร็จโอเค ชิมรส เติมปรุงเครื่อง แล้วเฮาต้องค่อยใส่ต้นหอมลงไป อันนี้ก็คือว่าขั้นสุดท้ายแล้ว เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่จาน เอามาใส่จานบัดทีเนี้ย พอได้รสชาติของเฮาแล้ว เฮาต้องมากิน นั่งกินของเฮา อันนี้คือว่าเป็นอาหารลดหุ่นในมื้อเว็น ในมื้อเที่ยงของ maetaem เลย แบบเนี้ยคือรสชาติโอเค สุดยอดมาก แล้วมันก็อิ่มท้อง อิ่มไปนานแสนนาน เฮาจะบ่ได้กลับมาหิว เฮาก็กินคือ อันเนี้ยคือกินมื้อเที่ยงก็อิ่มเลย เฮาก็บ่หิวอีกเลย อีแน่นท้อง มาซิมเบิ่งเด้อว่าแซ่บบ่ กินเบิดจานค่ะ สำหรับคนที่ว่า คนที่กินจุๆ คนกินหลายๆ เด้อ แนะนำเมนูนี้ค่ะ ยำเห็ดเข็มทองใส่วุ้นเส้น ใส่หมูยอ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าอีมาแนะนำใหม่ว่า เอาเมนูลดหุ่นหยังน้อมาแนะนำหมู่ๆ เนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ